พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมยอห์นบทที่หนึ่ง พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ ในปฐมกาล พระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาล พระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด และความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ มีชายคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้มาชื่อยอห์น ท่านมาในฐานะสักขีพยาน เพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้น เพื่อว่าทุกคนจะได้เชื่อเพราะท่าน ท่านไม่ใช่ความสว่างนั้น แต่ท่านมาเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้น ความสว่างแท้ที่ทำให้มนุษย์ทุกคน เห็นความจริงได้นั้นกำลังเข้ามาในโลก พระองค์ทรงอยู่ในโลกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาทางพระองค์ แต่โลกไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์ แต่ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ต้อนรับพระองค์ แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้น พวกเขาไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกาม หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง ยอห์นเป็นพยานให้กับพระองค์ และร้องประกาศว่า นี่แหละคือพระองค์ผู้ที่ข้าพเจ้ากล่าวถึงว่า พระองค์ผู้เสด็จมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า เพราะเราได้รับพระคุณซ้อนพระคุณ จากความบริบูรณ์ของพระองค์ คือว่าเราได้ธรรมบัญญัตินั้นมาทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย แต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระทรวงของพระบิดา ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว คำพยานของยอห์นผู้ให้บัพติศมา นี่เป็นคำพยานของยอห์น คือเมื่อพวกยิวส่งพวกปุโรหิต และพวกเลวีจากกรุงเยรูซาเล็มไปถามท่านว่า ท่านคือใคร ท่านก็ยอมรับและไม่ได้ปฏิเสธ คือยอมรับว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ พวกเขาจึงถามว่า ถ้าอย่างนั้นท่านเป็นใคร ท่านเป็นเอลียาหรือ ยอห์นตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียา ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะคนนั้นหรือ และยอห์นตอบว่าไม่ใช่ พวกเขาจึงถามว่า แล้วท่านเป็นใคร ขอให้ตอบมา จะได้ไปบอกคนที่ใช้เรามา ท่านจะตอบเรื่องตัวท่านว่าอย่างไร ท่านตอบว่า เราเป็นเสียงของคนที่ร้องประกาศในถิ่นทุรกันดารว่า จงทำมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไป ตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ พวกฟาริสีเป็นคนส่งพวกเขาไปหายอห์น พวกเขาจึงถามยอห์นว่า ถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์ หรือเอลียา หรือผู้เผยพระวจนะคนนั้นแล้ว ทำไมท่านถึงให้บัพติศมา ยอห์นตอบเขาว่า ข้าพเจ้าให้บัพติศมาด้วยน้ำ แต่มีคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางพวกท่าน ที่ท่านไม่รู้จัก ท่านผู้นั้นมาภายหลังข้าพเจ้า แม้แต่สายรัดรองเท้าของท่าน ข้าพเจ้าก็ไม่สมควรที่จะแก้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบธานี ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น ที่ซึ่งยอห์นกำลังให้บัพติศมา พระเมสสโปดกของพระเจ้า วันรุ่งขึ้น ยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่าน ท่านจึงกล่าวว่า จงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป พระองค์นี้แหละ ที่ข้าพเจ้ากล่าวว่า ภายหลังข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่ง ที่ยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าเสด็จมา เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองไม่รู้จักพระองค์ แต่เพื่อให้พระองค์เป็นที่ประจักษ์แก่อิสราเอล ข้าพเจ้าจึงให้บัพติศมาด้วยน้ำ และยอห์นกล่าวเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าเห็นพระวิญญาณเสด็จลงมาจากสวรรค์ เหมือนดังนกพิราบ และสถิตกับพระองค์ ข้าพเจ้าเองไม่รู้จักพระองค์ แต่พระองค์ผู้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้บัพติศมาด้วยน้ำ ได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อเห็นพระวิญญาณเสด็จลงมาสถิตอยู่กับคนใด คนนั้นแหละจะเป็นคนให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และข้าพเจ้าก็เห็นแล้ว และเป็นพยานว่าพระองค์นี้แหละเป็นพระบุตรของพระเจ้า สาวกพวกแรกของพระเยซู รุ่งขึ้น ยอห์นยืนอยู่ที่นั่นอีก กับศิษย์ของท่านสองคน และท่านมองดูพระเยซู ขณะที่พระองค์เสด็จผ่านไป และท่านกล่าวว่า จงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้า ศิษย์สองคนนั้นได้ยินท่านพูดอย่างนี้ ก็ติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงเหลียวกลับ และทอดพระเนตรเห็นเขาทั้งสองตามพระองค์มา จึงตรัสถามเขาว่า ท่านหาอะไร เขาทั้งสองทูลพระองค์ว่า รับบี ซึ่งแปลว่าท่านอาจารย์ ท่านพักอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า มาดูเถิด เขาก็ไป และเห็นที่ซึ่งพระองค์ประทับ และวันนั้นก็พักอยู่กับพระองค์ เพราะขณะนั้นประมาณสี่โมงเย็นแล้ว คนหนึ่งในสองคนนั้นที่ได้ยินยอห์นพูด และติดตามพระองค์ไป คืออันดรูน้องชายของซิโมนเปโตร แล้วอันดรูก็ไปหาซิโมนพี่ชายของตนก่อน และบอกเขาว่า เราพบพระเมสสิยาแล้ว ซึ่งแปลว่าพระคริสต์ อันดรูจึงพาซิโมนไปเฝ้าพระเยซู เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเขาแล้วก็ตรัสว่า ท่านคือซิโมนบุตรยอห์น คนจะเรียกท่านว่าเคฟาส ซึ่งแปลว่าศิลา เยซูทรงเรียกฟีลิป และนาธานาเอล รุ่งขึ้นพระเยซูตั้งพระทัยจะเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี พระองค์ทรงพบฟีลิปจึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามา ฟีลิปมาจากเบธไซดาเมืองของอันดรูและเปโตร ฟีลิปไปหานาธานาเอล และบอกเขาว่า เราพบคนที่โมเสสกล่าวถึงในหนังสือธรรมบัญญัติ และคนที่พวกผู้เผยพระวจนะกล่าวถึง คือเยซูชาวนาซาเรตบุตรโยเซฟ นาธานาเอลถามว่า สิ่งดีๆจะมาจากนาซาเรตได้หรือ ฟีลิปตอบว่า มาดูเถอะ พระเยซูทอดพระเนตรเห็นนาธานาเอลมาหา พระองค์จึงตรัสเกี่ยวกับตัวเขาว่า นี่แหละ ชาวอิสราเอลแท้ ในตัวเขาไม่มีอุบาย นาธานาเอลทูลพระองค์ว่า ท่านรู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไร พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อก่อนที่ฟีลิปจะเรียกท่าน นาธานาเอลทูลตอบพระองค์ว่า รับบี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ ท่านจึงเชื่อหรือ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ใหญ่กว่านั้นอีก แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ท่านจะเห็นท้องฟ้าแหวกออก และพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นลงอยู่เหนือบุตรมนุษย์